ไม่ใช่แค่เรื่องว่าเรามีโรงไฟฟ้ามากเกินไป เรามีโรงไฟฟ้าน้อยเกินไป แต่ว่ามันอยู่ที่ตัวโครงสร้างระบบใหญ่ที่มันเป็นระบบรวมศูนย์
ที่เขาบอกว่าไฟฟ้าไม่พอใช่ไหมแล้วปัจจุบันจริงๆมันเป็นยังไงใช่ไหมครับ จริงๆวันนี้ ในประเทศไทยครับโรงไฟฟ้าที่เรามีอยู่ที่เซ็นสัญญากับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ย เป็นปริมาณ 50,000 เมกะวัตต์นะครับทั้งที่เราใช้ไฟกันอยู่เพียง 35,000 เมกะวัตต์ เพราะฉะนั้นไฟที่มันมีดับบ้างเนี่ยมันเป็นเรื่องของการบริหารจัดการเป็นเรื่องอุบัติเหตุมากกว่าไม่ใช่การที่เรามีโรงไฟฟ้าไม่พอสิ่งที่มันจะต้องแลกหรือเกิดขึ้นนะครับที่เป็นผลกระทบเนี่ยถ้าในระดับพื้นที่อันนี้แน่นอนโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่โดยเฉพาะโรงไฟฟ้าเชื้อเพลิงฟอสซิลอ่ะมันก็จะเกิดปัญหาเรื่องการแย่งชิงทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำที่มันต้องใช้ในระบบการผลิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการต้องสร้างสายส่งไฟฟ้าแรงสูงสายส่งใหญ่ๆครับที่มันจะต้องไปรอนสิทธิ์ที่ดินชาวบ้านรวมถึงปัญหามลพิษที่วันนี้ เรื่องฝุ่น PM 2.5 มันมีความรุนแรงมากขึ้นแล้วก็โรงไฟฟ้าเนี่ยก็เป็นเหตุสำคัญที่ทำให้มี PM 2.5 มากขึ้น
มันมีข้อถกเถียงเรื่องไฟตกไฟดับใช่ไหมครับ มันก็จะไปโยงกับเรื่องของความมั่นคงทางพลังงาน บอกว่าไฟฟ้ามันจะต้องมีสำรองไว้ในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นครับ ตามมาตรฐานที่เขาใช้กันทั่วโลกเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 15% อย่างเช่นเรามีความต้องการใช้ไฟฟ้า 100 หน่วย เราก็จะผลิตสำรองไว้ที่ประมาณ 115 หน่วย หรือ 120 หน่วย หรือ 125 หน่วย เพื่อในกรณีที่ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับ100หน่วยที่เราผลิต มันก็จะมีไอ้ตัวที่เหลือ 15 หน่วย 25 หน่วยเนี่ยมา ชดเชยหรือทดแทนได้
ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นกับประชาชนคนไทยทุกคนเนี่ยก็คือพอเรามีโรงไฟฟ้าเยอะๆเนี่ยถึงแม้จะไม่ได้ผลิตเราก็จะต้องเสียค่าใช้จ่ายให้กับโรงไฟฟ้านั้นๆซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันก็มาบวกอยู่เป็นค่า FT ให้กับค่าไฟเราครับซึ่งก็เป็นสัดส่วนที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆในบิลค่าไฟของเรา
โรงไฟฟ้าโรงนี้สร้างแล้วมีสัญญาซื้อขายไฟฟ้าที่เรียกว่า Power Purchase Agreement ระยะยาว 20-25 ปี ส่วนใหญ่ก็ประมาณ 25 ปี สร้างเสร็จแล้วต่อสายไฟเข้าระบบสายส่งของประเทศแล้ว ไม่ว่าจะผลิตหรือไม่ผลิตรัฐก็ต้องจ่ายให้เขาตาม สัญญาซื้อขายไฟฟ้า ก็ยังได้ค่าความพร้อมจ่าย ไม่ว่าคุณจะลงทุนไปแค่ไหนยังไงคุณก็ได้กำไร ไม่ว่าคุณจะผลิตไฟฟ้าหรือไม่คุณก็ได้กำไร หรือบางโรงก็อาจจะผลิตแค่ 2-3 เดือนแล้ว ก็หยุดผลิตก็มี ไม่ใช่แค่เรื่องว่าเรามีโรงไฟฟ้ามากเกินไป เรามีโรงไฟฟ้าน้อยเกินไป เรามีกำลังสำรองมากกว่า 15% แต่ว่ามันอยู่ที่ตัวโครงสร้างระบบใหญ่ที่มันเป็นระบบรวมศูนย์ ถ้าเกิดว่ามันล่มณจุดใดจุดหนึ่ง มันคือมันล่มทั้งระบบ สิ่งที่มันควรจะเกิดขึ้นก็คือ เราจะต้องไปทบทวนว่าระบบพลังงานของเราเนี่ยมันจะต้องมีความยืดหยุ่น เราไม่จำเป็นต้องมีโรงไฟฟ้าเพิ่มก็คือการที่จะ สร้าง ระบบพลังงานของประเทศไทย ให้มันมีลักษณะกระจายศูนย์ หมายถึงกระตุ้นให้ผู้ที่อยู่อาศัยในครัวเรือนสามารถที่จะ ขายไฟเข้าระบบได้
ก็จริงๆวันนี้เรา ต้องหยุดเรื่องการสร้างโรงไฟฟ้าฟอสซิล รวมถึงโรงไฟฟ้าบูรพาเนี่ยได้แล้วครับด้วยโครงสร้างโรงไฟฟ้าที่เรามีอยู่ต้องลดสัดส่วนเชื้อเพลิงฟอสซิล เพราะว่าผลกระทบสูงต้นทุนแพงแล้วก็ทำให้โลกร้อนเรามีทางเลือกเยอะมากนะครับโดยเฉพาะประเทศไทยเรามีแสงอาทิตย์วันหนึ่ง 8-9 ชั่วโมงอย่างเงี้ยครับ เราจำเป็นต้องเพิ่มสัดส่วนพลังงานแสงอาทิตย์ เข้ามาให้มากขึ้นเพราะต้นทุนก็ถูกกว่าผลกระทบกับชุมชนก็น้อยกว่าแล้วก็จะไม่มีปัญหาเรื่อง ปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้โลกร้อนเพิ่มเติมเข้าไปไม่มีทางเลือกอื่นเลยครับก็คือเราต้องหยุดการสร้างโรงไฟฟ้าฟอสซิลใหม่แล้วก็เปลี่ยนผ่านพลังงานสู่พลังงานหมุนเวียนอย่างเป็นธรรมครับ
ถึงแม้ว่ามันจะมีแนวโน้มใหญ่ ของโลกในการที่จะลงทุนในเรื่องพลังงานสีเขียวในเรื่องของพลังงานสะอาดเรื่องพลังงานหมุนเวียน แต่เขาก็ยังเก็บ ไอ้ฟอสซิลนี้ไว้อยู่ การเมืองไทยถูกยึดกุมด้วยอุตสาหกรรม เชื้อเพลิงฟอสซิล ที่เป็นกลุ่มทุน อย่างน้อยผมคิดว่ากว่าครึ่งใช่ไหม เขาได้ประโยชน์จากการที่เขาจะต้องลงทุนในเรื่องนี้ แล้วก็เขาอาศัยอิทธิพลทางการเมือง เส้นสายทางการเมืองในการที่บอกว่า ระบบพลังงานไทยต้องไปทางนี้ ไม่ใช่ไปทางนี้ การสร้างโรงไฟฟ้าเพิ่มก็คือการสร้างภาระให้กับระบบเอง โรงไฟฟ้าที่ใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลแล้วเป็นแบบรวมศูนย์ยิ่งใหญ่ยิ่งเยอะ ขึ้นมากขึ้นเนี่ยมันยิ่งเป็น ตัวบ่อนทำลายความมั่นคงทางพลังงานทางเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมแล้วก็ความเป็นธรรม